โจทย์ปัญหาการหารตอนที่สอง สวัสดีครับน้องๆ คราวที่แล้วเราได้เห็นพลอยช่วยคุณแม่เตรียมของหลายอย่างเพื่อไปทำบุญที่วัด ทั้งพลอยและน้องๆ จึงได้ลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นพี่จะช่วยทบทวนให้อีกครั้งนะครับ
แม่มีดอกบัวสิบสี่ดอกให้ลูกแบ่งเป็นกำ กำละสามดอกนะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ เสร็จแล้วค่ะแม่ พลอยแบ่งดอกบัวได้สี่กำ แล้วก็เหลือดอกบัวสองดอกค่ะ
ดีมากจ้ะ แล้วลูกรู้ไหมว่าเราสามารถเขียนโจทย์ปัญหาที่แม่ให้เป็นโจทย์การหารได้อย่างไร
รู้ค่ะ ถ้ามีดอกบัวสิบสี่ดอก แบ่งเป็นกำ กำละสามดอก จะเขียนเป็นโจทย์การหารได้ว่า สิบสี่หารด้วยสาม ได้สี่เศษสองค่ะ
ถูกต้องจ้ะ เก่งมากเลยลูก
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การเขียนประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหากันต่อนะครับ ลองดูว่าวันนี้พลอยจะนำความรู้เดิมมาใช้ในห้องเรียนได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้ทุกคนคงจะรู้วิธีการหารจำนวนกันแล้วนะคะ ไหนใครช่วยครูอ่านโจทย์ปัญหาบนกระดานได้บ้างคะ เพลินอ่านได้ค่ะ ครูมีปากกาสิบหกด้าม แบ่งให้นักเรียนคนละสี่ด้าม จะแบ่งให้นักเรียนได้กี่คน ดีมากจ้ะเพลิน ถ้าอย่างนั้นทุกๆคนช่วยครูวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันหน่อยนะคะ เริ่มจากสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ ครูมีปากกากี่ด้ามคะ
ครูมีปากกาสิบหกด้ามครับ
ต่อไปนะคะ ครูนำปากกาไปทำอะไรคะ ครูนำปากกาไปแบ่งให้นักเรียนค่ะ แล้วแบ่งปากกาให้นักเรียนคนละกี่ด้าม คนละสี่ด้ามค่ะ นักเรียนแต่ละคนได้ปากกาจำนวนเท่ากันไหมคะ
ได้จำนวนเท่ากันครับ
ดีมากค่ะ ต่อไปเรามาหาสิ่งที่โจทย์ถามกันต่อนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าโจทย์ต้องการให้หาอะไร โจทย์ต้องการให้หาว่าจะแบ่งให้นักเรียนได้กี่คนค่ะ ดีมากค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดคะ หาคำตอบโดยวิธีหารค่ะ เอ๊ะ ทำไมจึงใช้วิธีหารล่ะคะ
เราใช้วิธีหาร เพราะเป็นการแบ่งกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับ
เก่งมากค่ะทุกคน คราวนี้มีใครรู้ไหมคะ ว่าเราจะเขียนโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร พลอยรู้ค่ะ จะเขียนได้ว่า สิบหก หารด้วย สี่ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เก่งมากจ้ะ และในเมื่อทุกคนได้เรียนเรื่องการหารมาแล้ว ช่วยตอบครูหน่อยสิคะว่าข้อนี้จะตอบว่าอะไร ข้อนี้ตอบสี่ค่ะ
เลือกคำตอบที่ถูกต้อง พ่อค้ามีฝรั่ง สามสิบหก ผล แบ่งใส่ถาด ถาดละ หก ผล จะแบ่งฝรั่งได้กี่ถาด สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร พลอยซื้อลูกอม สี่สิบสี่ เม็ด แบ่งให้เพื่อน สี่ คน คนละเท่าๆกัน จะแบ่งลูกอมได้คนละกี่เม็ด
ตอนนี้ทุกคนก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหากันไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันเขียนแสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหากันนะคะ ครูมีปากกา สิบหก ด้าม แบ่งให้นักเรียนคนละสี่ด้าม ครูจะแบ่งปากกาให้นักเรียนได้กี่คน ประโยคสัญลักษณ์ สิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ และเขียนวิธีทำได้แบบนี้ค่ะ ครูมีปากกา สิบหก ด้าม แบ่งให้นักเรียนคนละสี่ด้าม ครูจะแบ่งปากกาให้นักเรียนได้ สิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับสี่คน ตอบ แบ่งได้สี่คน
เราลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ มีกล่อง ห้าสิบสี่ ใบ แบ่งเป็นกอง กองละ เจ็ด ใบ จะแบ่งกล่องได้กี่กอง และเหลือกล่องกี่ใบ ประโยคสัญลักษณ์ ห้าสิบสี่ หารด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เขียนวิธีทำได้ดังนี้ มีกล่อง ห้าสิบสี่ ใบ แบ่งเป็นกอง กองละ เจ็ด ใบ จะแบ่งกล่องได้ ห้าสิบสี่ หารด้วย เจ็ด ได้ เจ็ด กอง เหลือ ห้า ใบ ตอบแบ่งได้ เจ็ด กอง เหลือ ห้า ใบ ตัวอย่างต่อไป แม่ค้ามีไข่ หนึ่งร้อยสิบห้า ฟอง แบ่งใส่จาน จานละ แปด ฟอง แม่ค้าจะแบ่งไข่ได้กี่จาน และเหลือไข่กี่ฟอง ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยสิบห้า หารด้วย แปด เท่ากับเท่าไหร่ เขียนวิธีทำได้แบบนี้ แม่ค้ามีไข่ หนึ่งร้อยสิบห้า ฟอง แบ่งใส่จานละ แปด ฟอง แม่ค้าจะแบ่งไข่ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า หารด้วย แปด ได้ สิบสี่ จาน เหลือ สาม ฟอง ตอบ แบ่งได้ สิบสี่ จาน เหลือ สาม ฟอง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง มีปลาทอง ยี่สิบเจ็ด ตัว แบ่งใส่ตู้ ตู้ละสามตัว จะแบ่งปลาทองใส่ตู้ได้กี่ตู้ ข้อสอง เพลินมียางลบ เจ็ดสิบสี่ ก้อน แบ่งใส่กล่อง กล่องละหกก้อน เพลินจะแบ่งยางลบได้กี่กล่อง และเหลือกี่ก้อน ข้อสาม แม่ค้ามีสบู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ก้อน จัดใส่ชั้นวางของ ห้า ชั้น แม่ค้าจะจัดสบู่ได้ชั้นละกี่ก้อน น้องมีเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทซื้อเค้กราคาชิ้นละแปดบาทน้องจะซื้อเค้กได้มากที่สุดกี่ชิ้นและเหลือเงินกี่บาท ข้อห้าพ่อมีกระดาษหกร้อยยี่สิบแผ่นแบ่งเป็นกองเก้ากองพ่อจะแบ่งกระดาษได้กองละกี่แผ่นและเหลือกระดาษกี่แผ่น วันนี้ทุกคนรู้วิธีวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการหารแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับแล้วครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าวิธีการสร้างโจทย์และโจทย์ปัญหาการหารนั้นเขาทำกันอย่างไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ